ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โครงการจักรพรรดิ HOME เฟสแปดนะครับตั้งอยู่ที่ชุมชนดงปอในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับหรือว่าอยู่ติดกับศูนย์ราชการแห่งใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มหาลัยกาฬสินธุ์นะครับมามาชมเนื้องานของโครงการจักรพรรดิ HOME วันนี้นะครับในส่วนที่ผมยืนอยู่นี้ก็จะเป็นบ้านรัตนทรัพย์บ้านรัตนทรัพย์จะเป็นไทยชั้นเดียวนะครับเนื้องานวันนี้หลังจากที่เราทำการเข้าแบบบดอัดชั้นดินใส่เหล็กเสริมเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการเทพื้นคอนกรีตก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยช่วงเช้าเลยนะครับจัดไปช่วงช่วงเช้าเลยในส่วนของรัตนทรัพย์นะครับผมในส่วนที่เห็นเข้าบล็อกเข้าแบบตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะครับก็ต้องเป็นคนละพักนะครับผมอ่าตรงนี้เราก็กั้นแบบไว้เทอีกหนึ่งพักก็จะเป็นไทยสามห้องนอนสองห้องน้ำนะครับอ่าตรงนั้นก็จะเป็นอีกห้องน้ำหนึ่ง <coughs> อันนี้คือเนื้องานในส่วนของรัตนทรัพย์พรุ่งนี้ทีมงานจะทำการตั้งเสาแล้วนะครับผมตั้งเสาแล้วตั้งเสาแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มหาฉากหาอะไรแล้วครับตรงนี้ นี่เนื้องานรัตนทรัพย์เดี๋ยวถัดไปเลยยาวเลย <coughs> ขอโทษทีครับ ระวังเชือกนะครับตากล้อง อ่ะยาวเลยครับมาฝั่งตรงข้ามเลยก็ได้ครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของบ้านทวีทรัพย์จะเป็นไทยสองชั้นอ่าที่พูดอยู่นี้คือมีท่านเจ้าของหมดแล้วนะครับคือจองหมดแล้ว <coughs> ของส่วนบ้านทวีทรัพย์บ้านทวีทรัพย์ทีมงานชุดอีกชุดหนึ่งก็ทำการเทคานคอดินนะครับผมคานคอดินตรงนี้หลังจากที่เข้าแบบใส่ เหล็กเสริมคานเสร็จเรียบร้อยนะครับช่วงบ่ายๆวันนี้ก็ทำการเทคานคอดินเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพรุ่งนี้ก็มีนัดกับรถแมคโครเอามาตักดินเข้าในตัวบ้านแล้วก็จะทำการบดอัดแน่นด้วยน้ำหนึ่งรอบแล้วก็จะทำการบดอัดด้วยเครื่องตบดินอีกหนึ่งรอบมายาวเลยครับยาวเลยยาวเลยวันนี้ ทีมงานช่างก็เอาแบบเข้ามานะครับ ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามเป็นไทยชั้นเดียวนะครับก็จะเป็นบ้านเจริญทรัพย์บ้านเจริญทรัพย์เช่นเดียวกับบ้านทวีทรัพย์ครับคือเทคอนกรีตคานคอดินเป็นอันเสร็จเรียบร้อยตัวนี้ก็จะเป็นช่วงเช้านะครับชุดนี้เขาเทช่วงเช้านะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้ก็ทำการแกะแบบเอาดินเข้าเอาน้ำอัดแล้วก็บดอัดดินถึงทำการเทพื้นได้มายาวมาเลยครับ นี่เนื้องานเยอะมากครับแต่ละวัน เพราะว่าชุดโครงสร้างของเราสองชุดมีแต่ชุดพักการระดับพักการฝีมือทั้งนั้นเลยนะครับผมดิ่งฉากไม่ต้องห่วงครับผมในส่วนของบ้านวรรณทรัพย์เป็นไทยสองชั้นเป็นแปลงใหญ่หนึ่งร้อยตารางวานะครับตัวนี้ หลังจากที่ได้ใช้ไปหนึ่งวันวันนี้ก็มาตามนัดแล้วครับตามนัดคือทำการเข้าแบบผูกเหล็กนะครับตัวนี้อันนี้อันนี้เป็นพื้นหน้าบ้านนะครับต้องเป็นเหล็ก เส้นกลมนะครับเก้ามิลลิเมตรยึดเข้ากับ เหล็กแกนคานที่เราลดรอไว้รับรับนะครับตัวนี้ นี่ปูไวเมตรก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่แต่ว่าพรุ่งนี้เขาจองคอนกรีตแล้วเตรียมจะเทแล้วนะครับตัวนี้หลังจากช่วงบ่ายๆมีการ บดอัดตบดินเข้าไป แน่นเรียบร้อยก็จะ ให้เทได้นะครับ <coughs> โอ้ขอโทษทีครับ อันนี้ก็เป็นโซนห้องน้ำครับเช่นเดียวกันนะครับห้องน้ำชั้นล่างก็จะเป็น เหล็กเส้นกลมเก้ามิลลิเมตรนะครับผมสานถักไว้ผูกรับความแข็งแรง หายห่วงกับโครงการจักรพรรดิ HOME นะครับผมเราตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฝากหน่อยฝากหน่อยใครสนใจใครสนใจตามมาเลยครับ นี่ฝากด้วยฝากด้วยยังเหลือบ้างไทยสองชั้นบนเนื้อที่ เจ็ดสิบห้า ตารางวา ยังเหลือให้ท่านเจ้าของ หนึ่งหลังนะครับผมตอนนี้ก็จะทำการเข้าแบบเทอ่าเขาเรียกว่าฐานรากนะครับผมข้างล่างนี้พรุ่งนี้ก็จะทำการ ตัดหัวเสาเข็มด้วยเข้าแบบเตรียมเท ในส่วนของบ้านอุดมทรัพย์นะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าของโครงการจักราภัส HOME เฟสแปดในวันนี้ครับ